กราบสวัสดีทุกท่านครับพบกับผมนุบบ่าวอีสานขึ้นทินนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็สิมาเว้าเรื่อง เอ่อพืชระยะสั้นทำเงินนะครับ หลังฤดูเก็บเกี่ยวข้าวนาปีนะครับ ผมก็สิมาเว้าเกี่ยวกับพืชที่มีอายุสั้นนะครับ เป็นพืชล้มลุกที่ผมเคยปลูกมานะครับ อันดับหนึ่งนะครับ แตงโมครับ แตงโมนี่เป็นพืชที่ อายุเก็บเกี่ยวสั้นนะครับ ประมาณหกสิบมื้อนะครับก็เก็บเกี่ยวได้แล้วหกสิบกว่ามื้อนะครับ เป็นพืชที่ต้องการน้ำน้ำบ่หลายครับน้ำหน่อยนะครับ แตงโมปลูกง่ายครับ เป็นพืชที่แบบ น่าปลูกครับ หลังจากเขาเกี่ยวข้าวออกแล้วนะครับ ก็ สามารถที่ยกร่องนะครับ ปลูก เอ่ออันนี้เราบ่ต้องเฮ็ดระบบน้ำก็ได้ครับ เขาต้องการน้ำบ่ค่อยหลายนะครับ บางคนเขาก็จะปลูก เป็นพืชน้ำหมอกก็ยังได้นะครับ แต่ว่าถ้าอยากให้ดีก็เฮ็ดระบบเป็นน้ำเป็นระบบน้ำหยดก็ได้คือกันนะครับ เฮ็ดแบบง่ายๆนะครับ เดินสายน้ำหยด หรือบางคนเขาอาจจะมีการคลุมพลาสติกก็ได้นะครับ เพื่อ อ่าป้องกันน้ำระเหยนะครับ การระเหยของน้ำนะครับ เฮ็ดให้ดินมีความชุ่มชื้นนะครับ แล้วก็บ่ให้หญ้าเกิดนะครับ ข้อดีของแตงโมคือว่าเขามีอายุในการเก็บเกี่ยวสั้นมากครับ คือ คำนวณไว้เลยครับหกสิบมื้อนี่ครับเก็บผลผลิตได้ แต่ว่าปัญหาที่พบสำหรับแตงโมนะครับ คือเขาเป็นพืชที่ ค่อนข้างจะอ่อนแอคือกันครับ อ่อนแอต่อพวกแมลงนะครับ พวกโรคราหลายครับ เท่าที่ปลูกมานะครับก็สิมี อ่าราน้ำค้างนะครับ เพราะว่ามันเป็นฤดูหนาวนะครับพอเจอน้ำค้างมานี่สิเป็นราน้ำค้างนะครับ แล้วศัตรูตัวร้ายอีกตัวหนึ่งก็คือว่าเพลี้ยไฟนะครับเพลี้ยไฟลายแดงนี่ครับ ตัวนี้ก็เวลาลงนี่ก็แบบ เฮ็ดให้บ่ได้ผลผลิตได้นะครับสำหรับเพลี้ยไฟนี่ อ่าต่อมาก็คือว่าไอ้แมลงเต่าแตงนะครับแมลงเต่าแตงนี่ก็ อ่าเป็นศัตรูตัวร้ายของแตงโมคือกันครับ แต่ว่าพวกนี้เราก็ สามารถกำจัดได้ง่ายๆนะครับ ใส่พวกสารชีวพันธุ์ฉีดพ่นทุกเจ็ดมื้อนะครับ ก็เอาอยู่อยู่นะครับ สำหรับสาย อินทรีย์นะครับ สายปลอดสารนะครับ ส่วนตลาดการจัดจำหน่ายนี่ก็ บ่ยากนะครับเนาะถ้าเราปลูกหลายนี่ก็สิมีพวกพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นมาติดต่อซื้อนะครับ กิโลละประมาณสิบบาทก็ว่าไปนะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ปีนะครับ แล้วแต่ผลผลิตของปีนั้นหลายบ่หลายนะครับ หรือว่าเราสิขายเองก็ได้ครับ การขายเองนี่ก็สิเฮ็ดให้ ได้ราคาที่ดีกว่านะครับ สามารถเอาไปเอ่อใส่หลังกระบะไปตั้งขายข้างถนนหรือว่าสิไปขายในตลาดนัดก็ได้ครับคันเราผลิตบ่หลายเนาะครับเนาะ เราก็สามารถจัดจำหน่ายเองได้ครับ สำหรับพืชตัวที่สองที่ผมจะมาเว้ามื้อนี้ครับ ก็คือ มันตะเภานะครับ หรือว่าภาษาไทยเพิ่นเอิ้นว่ามันแก้วนะครับ เป็นพืชที่ผมชอบมากครับพืชตัวนี้เพราะว่าเขาบ่มีโรคครับเพลี้ยก็บ่กินแมลงก็บ่กินครับ ผมก็บ่รู้คือกันว่าสาเหตุ มาจากหยังนะครับ ผมปลูกนี่ แทบสิบ่ฉีดเลยครับชีวพันธุ์ก็บ่ฉีดเลยครับ แต่ว่าหั้นบ่มีไอ้พวกศัตรูพืชมารบกวนเลยครับ แต่ว่าพืชตัวนี้เราต้องมีการยกร่องนะครับ สำหรับปัญหาที่พ้อนะครับสำหรับ มันแกวหรือมันตะเภานี่นะครับ คือเรื่องของเมล็ดพันธุ์ครับเมล็ดพันธุ์ค่อนข้างจะหายากนะครับ อ่านี่ครับแล้วก็เมล็ดพันธุ์ก็ค่อนข้างมีราคาแพงนะครับ ซึ่งช่วงเดือนพฤศจิกายนนี่ครับก็เป็นช่วงที่แบบ สมควรปลูกอยู่ครับแต่ว่ามัน เมล็ดพันธุ์ก็สิหายากแน่นะครับ การปลูก สำหรับมันเผานะครับในผลผลิตหลังจากปลูกแล้วก็หลังจากงอกนะครับ เอ่อสามเดือนครับสามเดือนนี่สามารถเก็บ ไอ้หัวไปขายได้นะครับมันเผา สำหรับการขายเราก็สามารถ เอาไปขายใส่รถไปขายข้างทางหรือว่าขายนำตลาดนัดก็ได้นะครับ ราคาขายปลีกส่วนมากก็สิอยู่ที่ อ่า กิโลละยี่สิบบาทนี่นะครับ ซึ่งบางบางช่วงบางปีก็ขึ้นแบบสามโลร้อยก็มีนะครับ โลละสามสิบ สามโลร้อยหรือว่าแต่ว่าคันส่งพ่อค้าคนกลางนี่คันเราปลูกหลายนะครับ คิดว่าบ่ต่ำกว่าโลละสิบบาทนี่ได้อยู่ครับ สำหรับมันเผานะครับแต่ว่าที่ผมปลูกมานี่ผมก็ขายเองนะครับส่วนมาก เฮ็ดเป็นถุงขายนะครับถุงยี่สิบบาทนะครับถุงละถุงละโลครับบ่ได้ขายแพงนะครับขายให้ คนในชุมชนกินนะครับเพราะว่าก็บ่ได้บ่ได้ปลูกหลายนะครับ เพราะว่าปัญหาก็คือเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์นะครับหาเมล็ดพันธุ์บ่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าเพิ่นก็มีแหล่งจำหน่ายอยู่ครับแหล่งจำหน่ายเมล็ดพันธุ์นะครับ เพราะว่าช่วงที่เมล็ดเพิ่นออกหลายก็สิเป็นเดือนธันวานะครับ เดือนธันวานี่สิมีเมล็ดพันธุ์ออกออกหลายอันนั้นอาจจะหาได้นะครับ ตามอ่าช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับซื้อเป็นถังเป็นหยังเพิ่นนะครับ การดูแลไอ้เกี่ยวกับให้น้ำให้หยังก็บ่ยากคือกันครับตัวนี้ครับใส่น้ำหน่อยคือกันนะครับสำหรับมันเผาครับ เป็นพืชที่น่าปลูกครับเพราะว่าคนก็ อย่างแทนอย่างเช่นอ่าแถวที่ผมอยู่นี่ครับคือ อุบลนะครับก็มีคนปลูกปลูกบ่หลายครับปลูกหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะ หาตลาดได้ง่ายนะครับเพราะว่าคู่แข่งก็มีหน่อยนะครับแต่ว่าแตงโมนี่คนปลูกหลายอยู่ครับ แต่ว่ามันเผานี่แบบ อย่างเช่นแถวอำเภอผมนี่แทบบ่มีคนปลูกเลยครับ ผมก็อยากปลูกหลายๆอยู่ครับเอาไปขายนี่ครับ แต่ว่าปีนี้ก็ยังบ่ทันมีเมล็ดพันธุ์อยู่นะครับ ครับไผสนใจไผหาเมล็ดพันธุ์ได้หาช่องทางได้ก็ลองไปปลูกเบิ่งครับรับรองนะครับ ดูแลง่ายอีหลีครับมันเผาครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับ <laughs> เอาสำหรับพืชตัวสุด สุดท้ายนะครับต่อมานะครับ ก็สิเป็นมันเทศนะครับ หรือว่าสิเป็นพวกมันหวานญี่ปุ่นเนี่ยครับอันนี้ก็ ปลูกง่ายนะครับระยะเก็บเกี่ยวกับสามเดือนด้วยกันครับ ยกร่องปลูก ต้องการน้ำหน่อยกันครับมันครับ โรคแมลงก็บ่ค่อยมีนะครับแต่ว่าส่วนมาก คันมีก็สิเป็นพวก แมงแมงกินหัวมันนะครับเนาะ หรือว่าพวกเชื้อราอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าก็บ่ค่อยมีปัญหาหรอกครับ เราใส่พวก ไตรโคเดอร์มาพวกสารชีวพันธุ์ฉีดหรือว่าสิใส่ปูนขาวรองพื้นก่อนนะครับมันก็บ่ค่อยมีเชื้อราอยู่แล้วนะครับ การจำหน่ายก็ถือว่าบ่ค่อยยากนะครับ มัน โดยเฉพาะไอ้มันหวานญี่ปุ่นเนี่ยเราสามารถเอาไปจำหน่ายตามตลาดหรือว่าเปิดใส่กระบะท้ายไปขายข้างทางหยังก็ได้ครับ ขายง่ายอยู่ครับพวกนี้นะครับ ครับพืชที่ผมบอกมาส่วนมากก็สิเป็นพืชที่เน้นขายเองเนาะครับบ่ได้เน้นแบบอ่าส่งพวกร้านเขานะครับ ถ้าเป็นประเภทพวกส่งร้านก็สิมีพวกอ่าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์พวกนี้นะครับ พวกมันสำปะหลังนะครับซึ่งผมก็บ่ค่อยบ่เคยได้ปลูกนะครับ ก็เลยบ่ได้เว้าถึงนะครับสำหรับพืชที่ส่งร้านมันร้านเขานะครับแต่ขอเอามาฝากอ่าสามตัวนี้นะครับ คือแตงโม มันเผาหรือว่ามันแก้วแล้วก็มันเทศมันหวานญี่ปุ่นนี่นะครับก็หลังเก็บเกี่ยวแล้วเขาไผมีพื้นที่ว่างนะครับบ่มีหยังเฮ็ดนะครับ อยากสร้างรายได้ระยะสั้นนะครับ ช่วงหลังปีใหม่นะครับ เพราะว่ามันคันปลูกแตงโมก็หลังหลังปีใหม่ไปกลางๆกลางๆมกราก็น่าจะได้ขายนะครับคันเริ่มปลูกช่วงเอ่อเดือนพฤศจิกายนนะครับต้นเดือนพฤศจิกาคันเป็นมันเผานี่ก็สิได้ขายช่วงเดือนกุมภานะครับ ถ้าเราอยากขายช่วงไหนเราก็นับไปครับ อย่างเช่น แตงโมก็สองเดือน มันมันเผานะครับ มันตะเภาหรือว่ามันแก้วนะครับก็สามเดือนก็ครับ วางแผนนับไปครับสิขายช่วงเดือนไหนไม่ว่ามันเทศมันหวานญี่ปุ่นนี่ครับก็สามเดือนคือกันนะครับก็นับนับเอาครับ เพื่อว่าเราจะคำนวณตลาดเรานะครับ ในการช่องทางการขายเราครับก็หวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์นะครับบ่หลายก็น้อยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับใครผ่านมาเห็นก็ฝากกดติดตามกันนะครับ เพื่อว่าจะได้เห็นคลิปต่อไปนะครับถ้าบ่ติดตามไว้นี่หากันบ่พ้ออีหลีเด้ครับหายากเพราะว่าคนคลิปมันหลายเนาะครับเนาะจักไผเป็นไผแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ